เลเข้ามาจ้าเลเข้ามา มีความหัวร้อนมาขายจ้า สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เราอยู่กับมันฝรั่งที่เล่นยากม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 าดูที่ skill กันก่อน ซื้อของราคาถูกลง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเก็บเกี่ยวบวก สามสิบ damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นด้วยกระต่าย reroll หนึ่งตัว ในร้านค้าจะมีอาวุธขายอย่างน้อยหนึ่งชิ้นแน่นอน แน่ ฟังดูดี อย่าปล่อยให้มันหลอกลวง มันมารยา มันชั่ว มันช้า มันทำให้ผมหัวร้อน ข้อดีที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลระเบิดตู้มหายเปี้ยงแม่งเอ้ยโคตรยาก คือตัวเนี้ยผมพยายามเล่นหลายรอบหลายรอบหลายรอบมากๆ ผมเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เลยว่าข้อเสียของมันเลย คือเมื่อเข้าสู่เว็บใหม่ในหน้าร้านค้า อาวุธของเก่าจะโดนทำลาย ฟังดูแค่นี้ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยแล้วไงอ่ะก็ซื้อของถูกลง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ มันหลอกลวง อย่าไปเชื่อมัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันยากอย่างไง ไอ้ตัวเนี้ยจะเริ่มต้นด้วยปืนพกความยาก ห้า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ wave ที่สองนะ อาจจะเห็นว่า เฮ้ย wave ที่สองอาวุธเต็มขนาดนี้เลยเหรอ ไม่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 เดี๋ยวทุกคนดูนะ พอเข้าสู่ wave ใหม่ item หายหมดเลย ดูที่อาวุธจะราคาถูกเว้ย แต่ว่าของอย่างอื่นก็ราคาแพงปกติ ขอนิยามมันฝรั่งตัวนี้ว่าชีวิตที่คุณออกแบบไม่ได้ พูดจริงๆว่าตัวนี้ออกแบบชีวิตไม่ได้เลย คือถ้าเกิดว่าเป็นมันฝรั่งตัวอื่น มันยังพอจะรู้ว่าเฮ้ย จะเล่นสายประชิดนะ หรือว่าจะเล่นสายตีไกลนะจะได้แบบอัพ stat ถูกแล้วอาวุธของมันฝรั่งตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเติบโตไปกับเราเว้ยแต่ว่าอาวุธของมันฝรั่งตัวนี้ไม่จบแล้วจบเลยจบกัน เพราะว่าเริ่ม wave ใหม่อาวุธก็ต้องเป็นของใหม่ ตัวเนี้ยผมพยายามเล่นสองสายแล้วไม่ว่าจะเป็นสาย stat สมดุลก็คือไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดหรือว่าอาวุธระยะไกลผมก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าสายสมดุลเนี่ยบอกเลยว่า damage จะไม่สุด พอเล่นในระดับความยากที่ห้าแล้วมันไม่ไหวเว้ย เนื่องจากว่า damage มันไม่สุดไง มันก็เลยชนะไม่ได้นะ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายที่แบบเน้นไปด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าชีวิตออกแบบไม่ได้ อย่างสมมุติว่าถ้าผมอัพ stat ตีไกล แล้วถ้าเกิดว่า wave นั้นอาวุธทะลึ่งออกแบบระยะประชิด เจออย่างเงี้ยบ่อยมาก บางทีอาวุธที่มันออกอ่ะ มันสวนทางกับ stat ผมเว้ย แล้วพอมันสวนทางกัน damage มันหายมันสู้ไม่ได้ เนี่ยคือความยากของตัวนี้ คือชีวิตมึงออกแบบไม่ได้ไง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวง ดังนั้นตัวเนี้ยผมจะพยายามอัพโชคเยอะๆ ถ้าเกิดว่าค่าโชคเยอะของในร้านค้าที่มันออกก็จะดี อาวุธเนี่ยจะโดนทำลายทุก wave แต่ว่า item จะไม่โดนทำลาย พยายามซื้อ item ใส่ตัวเยอะๆ ส่วน stat จะเล่นแบบเน้นด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าจะเอา balance ก็ได้ ไม่ว่าจะเล่นยังไงก็ยาก จริง ไม่ว่าจะเล่นสายไหนก็ยาก เฮ้ยทำไมชีวิตพ่อค้ามันช่างยากเย็นขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ว่าจะไปทางไหนชีวิตก็ไม่เคยจะง่ายเลย ขนาดฉันเป็นพ่อค้าที่สู้ชีวิต แต่ว่าเอเลี่ยนสู้กลับ และก็ตัวเนี้ยอย่าพึ่งซื้อของมั่วซั่ว ให้พยายาม เอาอาวุธให้เต็มก่อน เพราะถ้าเกิดว่าอาวุธไม่เต็ม damage มันจะไม่พอ สมมุติว่าผมไปซื้อของมั่วใช่ไหมแล้วอาวุธผมเนี่ย damage มันไม่ทันใน wave นั้น ผมก็จะได้เงินน้อยเว้ย แล้วพอเข้าสู่ wave ต่อไป แล้วมัน
Yes.
แล้วมันก็จะเป็นผลผูกพันต่อไปเรื่อยๆเว้ย คือเล่นตัวเนี้ยจะต้องแบบวางแผนการใช้เงินให้ดี ดูปืนกลผมซะ และทุกคนดู flamethrower ผม จงเผาผลาญทุกสรรพสิ่ง flamethrower โอ้โห แล้วก็ตายออก แต่ว่าเงินเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท reroll เลย เพิ่มโอกาสในการเจออาวุธ wave ต่อไปเป็น wave หนัก ต้องการอาวุธที่ดีกว่านี้ ก้อนหิน จัดมา เล่นตัวเนี้ยต้องวางแผนเว้ย ต้องใช้เงินที่มีอยู่ให้คุ้มค่า ถ้าเมื่อกี้ผมล็อกกระต่าย โอกาสที่จะเจอ item มันก็จะน้อย สล็อตมันจะหายไปหนึ่งช่อง ผมต้องยอมเสียน้องกระต่ายไป เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้ตัวเอง ทั้งที่เป็นปกติผมคงจะกดน้องกระต่ายไปแล้ว
เอ้ยไอ้เจ้ามันฝรั่ง มานี่มามามา มาให้ฉันทำอาหารเดี๋ยวนี้
ไม่เอาหรอกครับ ผมมีการมีงานต้องทำพ่อค้าอย่างผมน่ะ จะต้องซื้อถูกขายแพง โอ้ my god เอ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เรียบร้อย เอ่อ โชคคงไม่เอาละ เลือดก็คงไม่เอา เอาเป็น speed ในการวิ่ง ซึ่งไม่ออกเลย เกาะก็ได้วะ เงินที่มีจะต้องใช้สอยอย่างประหยัด ทุกบาททุกสตังค์ จะต้องใช้อย่างรู้คุณค่า damage ไม่พออ่ะ แม่งเอ้ย ของไม่ดี เนี่ย มันคือชีวิตที่แบบออกแบบไม่ได้อะถ้าเกิด wave นี้ผมแบบได้ item ไม่ดีเงี้ย เออ มันก็จะทำให้ผมเนี่ยฟาร์มเงินได้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะ วิ่งสวนดีเปล่าวะ สวนไหมสวนไหมสวนไหมยัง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 สวนไม่ได้แล้ว ว่าจะสวนเอาเงินซะหน่อย อดเลย เลือดเหลือน้อยเกิน สวนไปดิครับผม ไม่ล็อกละไปเลย อืมโอ้โห คง reroll หา item ไม่เจอแน่เลย นั่นไง โชคเล่นตลกกับผมและ และน้องกระต่าย โอ้แปดสิบแปดบาทไม่ล็อก โอ้ยเอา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 ปืนก่อน พอถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ reroll เงินก็ไม่พอแล้วแหละเนี่ยมันเล่นตลกอย่างเงี้ยเรา wave ที่สิบสี่เจอ mini boss ไงแล้ว item แบบออกอย่างแบบขี้กากขี้เกลือเกลื่อนกระจอกพ่อค้าอย่างกูทำไมใช้ชีวิตยากขนาดนี้วะเนี่ยรู้แบบนี้น่าจะแบบ up speed มารอวิ่งหนีเยอะๆดีกว่า เนี่ยมันเล่นยากจริงๆตัวเนี้ยเดี๋ยวรอบต่อไปจะลองเล่นแบบสาย balance แล้วกันถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะพยายาม up stat ให้เป็นสายสมดุลจะต้องพยายามใช้ item ประเภทเดียวกันก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตีใกล้ก็ตีใกล้ไปเลยตีไกลก็ตีไกลไปเลยอย่างอันนี้ออกเป็นตีใกล้ใช่ไหมผมก็จะเอาตีใกล้พอเจอของดีกว่าก็ดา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  รวมอันนี้ดีกว่าแล้วก็ซื้อเพิ่มอ่า แล้วก็ reroll ปะว้าวเจอของดีอีกแล้วนะ ขายประแจปะ เออ พยายามให้ของอยู่ในเซตเดียวกันไม่มีเงิน reroll แต่ว่าล็อกมีดกับประแจไว้ก่อนล็อกไว้เผื่อ wave หน้าโอเคใน wave นี้จะเจอไข่เอเลี่ยนนะ จะยอมให้เอเลี่ยนฟักตัวไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นพ่อค้าเนี่ยสิเหนื่อยเหลือเกินเออคุณลูกค้าครับใจเย็นก่อนนะครับไม่ต้องรีบมาซื้อกันขนาดนี้ก็ได้อือหือคุณลูกค้าฟักตัวแล้ว คุณลูกค้าตัวใหญ่ซะด้วย โอ้ my god คุณลูกค้านี่เขาอยากกินเนื้อผมหรือยังไง regen กับ speed เอา regen แล้วกัน regen สิบพอสมดุลและ reroll หนึ่งรอบโอ้โหไม่น่าเลยเอ้าเจอ regen สีม่วงอ่าแต่ว่าเอาเลือดดีกว่าต้องสังเกต stat ตัวเองบ่อยๆมีดสายฟ้ากับมีดธรรมดาเนี่ยอยู่ในคลาสเดียวกันอยู่ขายหมัดปะคือผมเนี่ยจะต้องซื้ออาวุธทุกรอบเพราะผมไม่รู้ว่ารอบต่อไปเนี่ยมันจะออกเป็นอะไรการ reroll แต่ละรอบมันใช้เงินเยอะขึ้นเว้ยยังไงก็ต้องซื้ออาวุธทุกรอบผีบวกเลือดสามไม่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 ตอนนี้มีแค่ range ที่ติดลบก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมดุลดีแล้ววิ่งหนีทันหรือเปล่า การวิ่งอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ การวิ่งอาจจะไม่ต้องแล้วอาจจะเอาเป็น damage เกราะแล้วก็การหลบหลีกพยายามเน้นที่เปอร์เซ็นต์ damage เยอะๆโอเคอือหือเจ็บว่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรตัวผมมีอัตราการ regen อยู่เอ่อมันเป็นอาวุธระยะไกลผ่านแล้วกัน เจอมีด มีดมาว้าวน้องกระต่ายหกสิบเจ็ดบาท เอาก็ได้กระบองจะเพิ่มเลือดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage เล่นตัวนี้ต้องวางแผนทุกรอบเว้ยคือผมเล่นได้ทั้งตีไกลและตีใกล้แต่ถ้าเกิดว่าออกเป็นอาวุธธาตุเตรียมตัวเงิบได้เลยแต่ว่าผมก็ล็อกอาวุธไว้นั่นแหละในรอบหน้ายังไงก็ไม่ใช่อาวุธธาตุอยู่ละโอ้ my god เดี๋ยวนะ เลือดจะหมดวะผมไม่มีเกราะเลยอะโดนเท่าไหร่ก็แบบเข้าเนื้อเต็มๆเว้ยได้อยู่ยังได้อยู่ยังมีการ regen อยู่ใจเย็นๆนะครับคุณลูกค้าผมมีของขายเพียงพอสำหรับทุกคนครับเฮ้ยไม่เชื่อเอาของมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ไอ้คนลูกค้าบ้าไม่เชื่อละทุบแม่งเลยอ๋อเปอร์เซ็นต์ damage เอ่อเอาก็ได้เพราะว่า reroll เยอะละ ไม่อยาก reroll เยอะอุ้ย speed มา ตอนนี้ speed ยี่สิบสอง คูปองของตีประชิดไม่เอาอย่างที่บอกไปว่าอย่าเล่นข้ามสายแล้ว critical สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออาวุธก่อนล็อกแว่นไว้อย่าประมาทโดยเด็ดขาด rocket launcher ของดีอะ แปดสิบแปด บาทมาหนังสติ๊กสามอันเพิ่มเลือดส่วน laser gun เพิ่ม range ไม่เอาอัปเกรดปะ wave ต่อไปเป็น wave ที่สิบเอ็ดด้วยจะเป็น wave สำคัญจริงๆนะเล่นตัวเนี้ยต้องวางแผนทุกรอบจริงๆจะซื้อของสเปซสปะไม่ได้เลยเวลาจะอัพ stat ก็ต้องแบบคอยคิดด้วยว่าอัพไปประมาณนี้มันจะโอเคหรือเปล่าโอ้โหโดนวะหนักจริงหนักจริง speed ผมน้อยไปอ่ะอยากได้เกาะวะไม่เกาะก็การหลบหลีกนี่ขนาดแบบใช้สมองในการจัดเซตมาแล้วนะ เดี๋ยวนะขึ้นมาโอเค โอ้โหโอเคยอมทุกคนตัวนี้เล่นยากจริงๆ